วันที่ 7 กรกฎาคม 2566 กระทรวงแรงงานของญี่ปุ่นเปิดเผยว่า เมื่อเปรียบเทียบค่าของเงินเดือนพื้นฐานเดือนพฤษภาคมปีนี้และปีที่แล้วพบว่าเงินเดือนพื้นฐานในปีนี้เพิ่มขึ้น 1.8% ซึ่งนับเป็นอัตราการเพิ่มขึ้นมากที่สุดนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2538 โดยการเพิ่มขึ้นดังกล่าวทำให้รายได้เงินสดรวมหรือที่เรียกว่าค่าจ้างตามตัวเลขของพนักงานเพิ่มขึ้น 2.5% ในเดือนพฤษภาคม 2566 หลังจากปรับขึ้น 0.8% ในเดือนเมษายน 2566 อย่างไรก็ตามค่าจ้างที่แท้จริงที่ได้หลังจากปรับค่าเงินเฟ้อแล้วนั้นลดลง 1.2% ในเดือนพฤษภาคม 2566 ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบรายปีจะถือว่าเป็นการปรับตัวลงติดต่อกันเป็นเดือนที่ 14 เนื่องจากอัตราค่าเงินเฟ้อของผู้บริโภคแซงหน้าการเติบโตของค่าจ้างตามตัวเลขทำให้กำลังซื้อของครัวเรือนลดลงทั้งนี้ด้านนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าค่าจ้างที่แท้จริงจะยังคงหดตัวต่อไปในช่วงที่เหลือของปี 2566